สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว warangkhana lanphonsaen กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่ สอง คณะการบัญชีและการจัดการ จะมานำเสนอการพัฒนาแผนธุรกิจออนไลน์เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์โจจูคอลลาเจน เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับผิว ที่มาของแผนธุรกิจ เริ่มจากตัวเองเป็นคนที่มีผิวคล้ำมาตั้งแต่เด็ก และอยากที่จะมีผิวขาวสวย ต่อมาได้เห็นรีวิวอาหารเสริมชนิดหนึ่ง ว่าผลิตภัณฑ์นี้เป็นอาหารเสริมสำหรับดูแลผิว ทำให้ผิวดูกระจ่างใส ที่มีชื่อว่าโจจูคอลลาเจน จึงตัดสินใจที่จะซื้อมาทดลองทาน หลังจากพบว่าผิวดูดีขึ้น จึงเกิดความคิดที่อยากจะซื้อมาทานเองและขายเองไปด้วย เพื่อที่จะหารายได้เสริม การวิเคราะห์โอกาสและอุปสรรคสำหรับธุรกิจ จุดแข็ง หนึ่ง ผลิตภัณฑ์สามารถตรวจสอบเลขที่จดแจ้งได้ สอง เม็ดของคอลลาเจนมีลักษณะหอม ทานง่าย รสชาติดี และไม่คาว สาม ผ่านการตรวจสอบและรับรองคุณภาพ สี่ มีโปรโมชั่นให้ลูกค้าในทุกๆเดือน จุดอ่อน หนึ่ง มีการแข่งขันสูง เพราะการขายออนไลน์ทำได้ง่าย สอง ปัจจุบันอาหารเสริมสำหรับผิวมีหลากหลายยี่ห้อ สาม อาหารเสริมสำหรับผิวส่วนมากมีราคาค่อนข้างสูง โอกาส หนึ่ง ปัจจุบันความต้องการของผู้บริโภคในยุคนี้ให้ความสำคัญกับการดูแลผิวและความงามเพิ่มมากขึ้น สอง การเปิดร้านด้วยระบบออนไลน์ผ่านทาง Facebook Instagram ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ สาม เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้มีคนสนใจเลือกที่จะซื้ออาหารเสริมสำหรับผิวจากแหล่งขายของออนไลน์แทนการซื้อหน้าร้าน อุปสรรค หนึ่ง สินค้าทดแทนผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสำหรับผิวมีอยู่เป็นจำนวนมาก สอง จำนวนของผู้ขายผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสำหรับผิวมีจำนวนมากในโซเชียล ทำให้มีการแข่งขันในตลาดสูง ค่ะ สำหรับแนวโน้มในการนำเสนอสินค้านะคะ แนวโน้มในการสั่งซื้อสินค้าผ่านทางออนไลน์เพิ่มมากขึ้น เพราะปัจจุบันการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์นั้นสะดวกและปลอดภัย ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า จึงเป็นที่นิยมมากในปัจจุบัน แนวโน้มทางด้านส่งเสริมการตลาด เช่นการสร้างโพสต์ให้มีความสร้างสรรค์และดึงดูดลูกค้า เพราะในปัจจุบันในการขายสินค้านั้นจะต้องมีจุดขายส่งตรงถึงกลุ่มเป้าหมาย กลุ่มลูกค้าเป้าหมาย สำหรับกลุ่มลูกค้าเป้าหมายของเราเหมาะกับทุกเพศทุกวัยที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป แนะนำสตรีมีบุตร หรือให้นมบุตรไม่ควรรับประทาน ผลิตภัณฑ์ที่นำเสนอ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโจจูคอลลาเจน เพราะมีส่วนประกอบมาจากคอลลาเจนไดเปปไทด์ เซรามายด์ ส้มสีเลือด ซิงค์ และตระกูล สาม แอล จึงเหมาะกับทุกคนที่ต้องการดูแลผิวพรรณของตนเอง หนึ่ง กระปุกบรรจุ สามสิบ เม็ด หนึ่ง เม็ดต่อ หนึ่งพัน มิลลิกรัม การกำหนดราคา ในการกำหนดราคาที่ขายจะต้องต่ำกว่าราคาที่ขายในกลุ่มตลาด หรือร้านในห้างใหญ่ๆ แต่จะต้องคำนึงถึงกำไรที่ได้ในการขายสินค้าด้วยว่ามันได้ผลลัพธ์ที่คุ้มค่าและเหมาะแก่การลงทุน ช่องทางและเครื่องมือในการทำธุรกิจ ในการขายสินค้าออนไลน์ ประเภทอาหารเสริมนั้น จะทำการขายใน Facebook และใน Instagram โดยการขายในเพจ Facebook นั้น เป็นช่องทางที่ง่ายที่สุด คนขายนิยมสูงสุด โดยการขายใน Instagram เป็นอีกช่องทางที่เริ่มนิยมเป็นอันดับถัดมา ส่วนมากจะเป็นผู้หญิงที่อยู่ในช่วงวัยรุ่นและวัยทำงาน ค่ะ และในการส่งเสริมการตลาด จะมีการจัดโปรโมชั่นในทุกๆเดือนที่จะคืนกำไรให้กับลูกค้า จากปกติ หนึ่ง กระปุกราคา สามร้อยเก้าสิบ บาท เหลือเพียง สองร้อยเก้าสิบ บาท สอง กระปุก เจ็ดร้อยแปดสิบ บาท เหลือเพียง ห้าร้อยแปดสิบ บาท พร้อมส่งฟรี สาม กระปุก หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เหลือเพียง แปดร้อยเจ็ดสิบ บาท พร้อมส่งฟรี ห้า กระปุก หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท เหลือเพียง หนึ่งพัน บาท พร้อมส่งฟรี ค่ะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ